สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 5 เมษายน 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ อันนี้เป็นสินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งนะครับ ชุบแข็งจากบ่อน้ำมัน ด้ามเป็นด้ามไม้พยูงนะครับ ยาว 5 นิ้ว ใส่หมุดทองเหลืองได้ 2 4 6 8 9 10 ทั้งโมเสสแล้วก็รูร้อยเชือกนะครับแน่นหนาไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ สันจะหนา 5 มิลนะครับ อันนี้เป็น มาสเต้ครับ สับกระดูกได้สับตัดไม้ได้ครับ ด้ามยาว 5 นิ้วนะครับ ไม้พยูงแดงดำ นี่เพิ่งจะขึ้นคมมายังร้อนๆอยู่นะครับ มาทดสอบคมกันครับ คมประมาณนี้ครับคมครับ มีฝักท่อ PVC ให้ หนึ่งอัน มันไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับ พกพาไปไร่ไปสวนท่องเที่ยว ฟันไม้ได้นะครับ อันนี้เราขัดขาวให้นะครับท่านชอบ เป็นมีดมาสเต้นะครับ ด้ามประกบ ฟันไม้ไผ่แห้งได้ครับ ครับไม้ไผ่แห้งครับ หลังจากฟันไม้ไผ่แห้งครับ มาดูคมครับ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ สนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ ขายครับ มีฝักตัว PVC ให้หนึ่งอันนะครับ ขอบคุณครับ